สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเร่งด่วนทำทานเองได้ง่าย ๆ ไม่ต้องใช้เวลาเคี่ยวนาน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ มาในส่วนของน้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราจะใส่มีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีหัวไชเท้า อันนี้ก็หั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยหมูสับแล้วก็สามเกลอสามเกลอจะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ ก็ตำให้ละเอียด ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะครับ อันนี้เราจะนำไปเจียวนะคะแล้วก็ตามด้วยกากหมู กากหมูผมก็จะนำไปใส่ในกระเทียมเจียวนะครับ ต่อไปนะครับก๋วยเตี๋ยวเรามีใส่อะไรลงไปบ้าง ก็จะมีลูกชิ้นหมู ถั่วงอกนะครับ เส้นจะใช้เป็นเส้นอะไรก็ได้นะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่ที่เราชอบได้เลย เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นปลาเส้นครับ อันนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่1เส้นนะครับ ในส่วนของกุ้งแห้งนะครับ ผมก็จะโรยลงไปในน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอเคครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มทำน้ำซุปกันเลยครับ ตั้งน้ำจนร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นหัวไชเท้าลงไป หัวไชเท้าผมใช้อยู่ที่1ลูกนะครับ เพื่อนๆ ก็หั่นแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ จากนั้นนะครับรอให้หมูสับของเราสุกไม่ต้องไปคนอะไรมันเนาะ น้ำมันก็จะเริ่มเดือดกลับขึ้นมานะครับ ฟองก็จะขึ้นตามหมูแบบนี้ ให้เราตักฟองออกครับ เพื่อทำให้น้ำของเราเนี่ยใสน่ารับประทานนะครับ เราก็ตั้งไปเลยจนน้ำมันเดือดจัดนะครับ เพื่อนๆ จนเราก็ตักฟองไปเลย ตักไปเรื่อยๆ จนฟองของเรามันหมดนะครับ ก็ตักได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกัน น้ำก็เริ่มใส่ได้ที่แล้วนะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคแล้วนะครับ เราก็ตักฟองออกเสร็จเรียบร้อย ปรุงรสชาติครับ ก็จะมี3เกลอที่เราตำไว้นะครับ รากผักชีผมก็ใช้อยู่ที่3ราก กระเทียมก็ใช้อยู่ที่5กลีบครับ พริกไทยเม็ดก็ประมาณครึ่งช้อนชาครับ ก็ตำให้ละเอียด ใส่3เกลอลงไปแล้วก็ตามด้วยซุปก้อนครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะครับ อีกสักเล็กน้อย แล้วก็ผมจะเพิ่มเกลือเข้าไปอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสชาติของน้ำซุปนะครับ ผมก็แนะนำให้ปรุงไปชิมไปนะครับ เพราะว่าปริมาณของน้ำซุปของเราก็ไม่เหมือนกันเนาะนะปรุงไปชิมไปนะฮะ แล้วก็ลองชิมดู ถ้าเกิดมันยังจืดยังจางอยู่นะครับ ก็เพิ่มซุปก้อนเข้าไปอีก ซีอิ๊วขาวเข้าไปอีกนะครับ ปรุงจนได้รสชาติที่เราโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ต้มต่อสักประมาณ10นาที แล้วก็ใช้ระดับไฟอ่อนครับ โอเคครับ ระหว่างต้มนะครับ เราก็จะมาทำกระเทียมเจียวครับ กระเทียมที่เราตำไว้นะ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใช้ระดับไฟอ่อนนะครับ หรือระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ได้ เราก็จะเจียวจนกระเทียมของเราเหลืองหอมเลยนะครับ จังหวะที่กระเทียมใกล้จะเหลืองนะครับ เพื่อนๆผมจะใช้กากหมูนะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมจะซื้อเป็นกากใหญ่ๆมานะฮะ แล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆครับ หรือว่าใครอยากจะเจียวกากหมูเองก็ได้นะครับ ก็ลองดูวิธีเจียวได้เลยครับ เจียวจนได้ที่แล้วนะครับ ก็เอาไปพักใส่ในถ้วยไว้นะฮะเพื่อที่จะเอาไว้โรยในก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตั้งหม้อเพื่อลวกเส้นกันเลยครับ ลวกเส้นลวกหมูลวกลูกชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเตรียมไว้นะฮะระหว่างที่เราทำเนี่ยก็ได้เวลาพอดีแล้วนะสำหรับของน้ำซุปนะครับผมก็จะเอา ปลาเส้นนะครับมาลวกนะฮะลวกไว้ก่อน เวลาเราทานเราก็หยิบเราลวกแค่เส้นนะครับแล้วก็ใส่ เครื่องต่างๆที่เราลวกไว้ได้เลย ลวกปลาเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลวกลูกชิ้นครับหรือว่าใครอยากจะลวกพร้อมกันก็ได้นะ อันนี้ผมลวกทีละอันนะครับมันจะได้แบบว่าเป็นสัดเป็นส่วนไปเลยเวลาเราหยิบก็จะได้ง่ายนะครับ ลวกลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะลวกผักเนาะนะก็รอให้น้ำมันเดือดกลับขึ้นมาสักหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยใส่ผักลงไป ผักก็ลวกสักประมาณ1นาทีนะครับไม่เกิน2นาที ก็เอาตามความสุกที่เราชอบก็ได้นะครับอยากได้สุกประมาณไหนก็ตามความชอบของเราเลยจากนั้นนะครับเป็นการลวกเส้นลวกเส้นเนี่ยคือจะพร้อมทานแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาลวก แต่ถ้าเกิดยังไม่ทานเนี่ยไอ้ที่ลวกไปเมื่อกี้นะครับเราลวกเก็บไว้ได้แต่เส้นเนี่ยเราต้องลวกตอนที่เราจะทานนะครับ โอเคเราไปเริ่มลงมือ จัดเสิร์ฟกันได้เลยนะครับเส้นผมก็ลวกใส่ถ้วยได้เลยเนาะก็ขยี้เส้นให้มันแตกตัวนิดนึงนะตามด้วยถั่วงอกครับที่เราลวกไว้เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะ ปลาเส้นครับใส่ปลาเส้นเสร็จตามด้วยลูกชิ้นแล้วก็หัวไชเท้าที่ต้มอยู่ในน้ำซุปนะครับแล้วก็ ตักในส่วนของหมูสับนะครับราดลงไปบนชามก๋วยเตี๋ยวของเราได้เลยนะครับแล้วก็ โรยกุ้งนะครับกุ้งที่เราเตรียมไว้แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับราดน้ำซุปลงไปแล้วก็โรยพริกไทยเพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับสูตรแบบเร่งด่วนแบบไม่ต้องเคี่ยวนะครับก็เอาใจเด็กหอนะครับหรือว่าใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะฮะหรือว่าเช้าๆวันที่เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันได้นะครับบอกเลยว่าอร่อยนะครับอร่อยไม่แพ้เหมือนที่เราซื้อมาเลยครับ มันก็จะมีความหอมของกุ้งน้ำซุปที่เราได้ต้มนะครับเห็นไหมครับเมนูก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแค่นี้เราก็ทำทานเองได้แบบสบายๆเลยนะครับใครอยากลองทำเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำเมนูไหนก็แวะมาพูดคุยหรือคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ